วงต่อมาคุณผู้ชม วงที่ 5 อันนี้เดินทางมาไกลนะ วงนี้เดินทางมาไกลซึ่งเป็น ทราบข่าวว่าเป็นรุ่นน้องนะคะของอะไรนะ บูดาเบส คือเป็นรุ่นน้องของวงนั้นนะนะคะแต่ว่าชื่อวงของเขาคือ Border Race นะคะวงนี้นะคะมีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 6 ท่านด้วยกันนะคะมีน้องนีด้วยนะ มีน้องนีด้วยนะคะวงนี้น้องนีก็เก่งนะคะเห็นไหมคะจะสังเกตได้เลยคุณผู้ชมนะคะว่าตอนนี้นะคะสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มๆนะคะรวมไปถึงสาวๆก็สามารถเล่นดนตรีได้นะคะแล้วก็ถือว่ามีความสามารถเหมือนกันนะคะ เอาคือเป็นเด็กซ่าอยู่บนหนึ่ง ก็จะมีน้อง อะไรเนี่ยน้องเนตรนภิษเหรอคะใช่ไหมน้องกิติชัยนะคะน้องกฤษดานะคะน้องโชคทวีน้องณรงค์ฤทธิ์รวมไปถึงน้องภัควดีด้วยนะคะพร้อมที่จะชมฝีไม้ลายมือเขาหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ก็ตอบแค่นั้นแหละก็ได้ดูแล้วนะคะย้ำนิดนึงนะจุดบริการน้ำตอนนี้น้ำขายไม่ออกนะคะน้ำฟรีนะคะน้ำฟรีค่ะติดต่อได้เลยนะคะหรือว่าคนแจก ผู้ให้พูดว่า ปรบมือต้อนรับสำหรับ Borderless ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Borderless ค่ะ น้องปายมือกลองค่ะ
ตบมือให้ดอมมือเบสค่ะ
แป๊บกีตาร์ rhythm ค่ะ
ตบมือให้ปื้มกีตาร์โซโล่เลยค่ะ
เปียโนนักร้องนำค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็พี่แทนนักร้องนำค่ะ ค่ะสนุกกับเพลงแรกของเรานะคะ เล่นของสูงค่ะ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงที่ใคร เป็น สักที ไร รู้ว่า รักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียรติกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุดใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่ดี คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียรติกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ได้เกิดมาเจอเธอสักที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพใน ความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเจ็บจะตายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน สำหรับเพลงต่อไปของเรานะคะ เราเชื่อว่าทุกคนมีความฝันนะคะ แล้วเราก็จะไปให้ถึงฝันไปจนถึงแสงสุดท้ายค่ะ
เดินมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำ
น้ำคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว
ชีวิตจะไม่ยากเย็นขนาดไหน สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจใน
ค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
และฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป ในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน
เราควรจะเดินไปกับ
เก็บทุกความ ผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นด้วยคำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว กฎชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป ในคืนที่หลงทางกับที่ที่เขาฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้และฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้า ยามเดียวดายในคืนเหน็บหนาว
ยังมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่า มันคงจริงที่ทางยาวไกลก่อนหัวใจ
ภาวนากับความมืดมิด คอยรักยังคุ้มครองเราอยู่ มันคงเตือนให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ คืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ และฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไป ในคืนที่หลง ทางกับที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ และฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
ขอบคุณค่ะ
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้วค่ะ
ปรบมือให้กับ Border Red หน่อยค่ะ ฉันไม่ได้ไหวหวั่นนะ ตกก็ตกมาเลยค่ะฉันมีลมค่ะ แหมซึ้งใจมากๆเลยสำหรับกองเชียร์เราไม่กลัวเลยนะคะอ่ะนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้นะ เพราะว่าเหลืออีกหลายทีมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้ทางทีมงานแล้วก็ทางคณะกรรมการเราจะเดินหน้านะคะ ประกวดกันต่อจนกว่าจะครบนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด 14 ทีมเลยนะคะ วงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ Border Race นะคะ